เอาวะ นี่นี่ยายยายบ่เห็นตัวลุงพลยายก็เห็นรถลุงพลแล้วจ้าเห็นบ่จ้าอุ้ยขอบคุณหลายๆจ้ามาเจอรถกันดีแล้วจ้า พี่น้องให้จอง บ่ปกติ
อืมอืม
อาจสิได้เบิ่งแต่รถนี่บ่ค่อยสิได้รูปแต่รถนี่บ่
อืม
เพราะว่าได้รูปแล้วจักหน่อยบ่
อืม
ค่อยสิน้ำรูปฮอดประตูกอกพุ่นล่ะ เอารูปแต่รถเก่า
นี่มันรถลุงพล
บายเบิ่งรอบก็ได้ตัวบ่มีคนสิจับตัว
เนี่ยเคยได้กันมาอืมอืมอืม
เห็นบ่นี่
บายบางอย่างละแม่
บายเบิ่งรถลุงพล
ดี
บ่ทันฮอดตัวแล้วก็เห็นรถแล้วก็ดีใจแล้วจ้า
ดีใจบ่ฮะ
จ้า
โอ้ยคุณแม่สุดยอดนะคุณแม่อยู่ไหนเนาะ
ดีใจแล้วจ้า จ้า จ้า
นี่แม่อยู่ไหนคะ เอาผ้าออกถ่ายรูปนั่น
โอ้ย อันอยู่ไกลอยู่จ้าอยู่ปทุมอุตส่าห์ดันมาฮอดพี่จ้า
พุงงามๆนั่น บ่ โอ้สาธุ โอ้ย
จ้า
คือมาหอดพี่
จ้า
โมแม่นเราอยู่อำนาจเจริญจ้ะแต่ว่าเราไปอยู่ปทุมแล้วเขาก็กลับมาจ้ะ
ลุงพลเนี่ย
ยายวีหาลุงพลจ้ะ ยายวีมาเกาะรถลุงพล
ยาย ยายมีมาก่อรถลุงพลจ้ะ ก็เลยกักกกอกน้ำจ้ะ
ไหว แม่แม่แม่ถอยแม่
แม่ยายมีมา
แม่มาพี่แม่มาพี่มาพี่ยังอยู่น้ำลุง
นี่จ้ะ
มานี่ เนี่ย
แม่ไงมาพี่
ผู้หญิงเด้อ
ลุงนี่
หัวหัวครอบหัวเพิ่นให้เจ้าบานเนี่ยจ้า โศกมาโศกมา
หืมน้ำหวานเป็นผู้หญิงนั่น น้ำหวานหลบมา
แม่จ้า
ชาติเขาอยู่บอกเครื่องนะ
เอาอันอัน